โอ้ ลูกบล็อกเบอร์เจ็ดเมื่อเช้าอยู่ไหนวะ เมื่อเช้าโยนไปในกระป๋องมั่งตัวยาวอ่ะหามา จะสับไปแล้วอะไร หลุดแล้วครับเปลี่ยนกล้องยาตัวหนึ่ง ชาวมาน ถ้าถ้าไม่มีตัวดูดนะครับอันนี้เราตีได้แล้วใช่ไหมเออใช้ค้อนตีอย่างเงี้ย ใช้ค้อนนะ ตีตรงนี้ก็ได้แล้วงัดอันนี้ไว้ พอตีนี่ออกแล้วก็ถอดสิบสี่สี่ตัวเนี่ยเอามาตีข้างล่างตัวนี้ เดี๋ยวจะลอง ดันตรงดูก่อนถ้าไม่ออกไปตีข้างล่าง ดูบล็อกสิบเจ็ดมีทั้งสองตัวเพลงในมือมือตัวยาวก็ได้มา เอามาตัวยาวมายิงมาเนี่ย เออ ยิงไปเร็ว นี่เนี่ยยิงไป เอามายิงเนี่ยบล็อกเจ็ด อันนั้นสิบเก้าไหมเนี่ย ฮะสิบเจ็ดหรือสิบเก้านั้น ไม่ต้องใส่ข้อต่อ สิบเจ็ดแอน ยิงเข้านะ ยิงไป เออพอออกแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ฟลุกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกเลย หล่นใส่หัวด้วยหล่นแล้วโอ้ ตกแล้วครับถ้าถ้าของถ้าของมันไม่ไม่ออกนะนี่เป็นของก็เปลี่ยนมาเลยออกง่าย เนี่ยรอยช่างก็ทุบมาเลยนะเห็นไหม ทุบมาจนเบี้ยวเลย มีรอยคนทุบมาก่อนเราแล้ว เอาลูกบล็อกสิบสี่ด้ามแข็งมาถอดกล้องยาว